ครับครับ
พี่คูณว่าป๊าดต้นชวนชมเป็นหยังมันใหญ่ปานนี้บ่ค่ะ
ครับ
นิวก็เลยอยากให้พี่คูณนี่ ซอยแนะนำนะคะว่าแต่ละต้นนี่แบบเป็นจั่งใดมีลักษณะเด่นจั่งใดมีวิธีทำจั่งใดแหน่อิหยังจั่งซี้นะคะอ้าวแล้วเรามาเริ่มต้นใกล้ๆเราเลยดีกว่าต้นนี้เนาะ
อ๋อ ครับครับ ครับ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์เนาะสายพันธุ์เขาเรียกว่าสายพันธุ์เพชรบ้านนา
เพชรบ้านนา
เพชรบ้านนาเพราะว่าต้นกำเนิดเขามาจากบ้านนาอำเภอบ้านนาเนาะจังหวัดนครนายก
นครนายกโอเคค่ะ
เป็นสายพันธุ์มาจากนู่นจะเป็นแหล่งกำเนิดลักษณะเด่นของเขาคือเนี่ยครับ
ค่ะ
กิ่งเขาจะย้อย กิ่งเขาสิเป็นคือจังทรงผมย้อยลงมาจังสิแม่นด้
อืม
วยธรรมชาติของเขาไม่มีการ ตกแต่งใดๆเลยเนาะ
อ๋อค่ะ
ครับก็จะเป็นลักษณะพิเศษแล้วก็ดอกก็จะดกแต่ว่าอันนี้มันถือฝนเนาะมันก็สิร่วงไปบ้างนี่ก็กำลังตูมๆมาอยู่
อ๋อกำลังตูมๆกำลังจะบานนะคะค่ะ
ครับ แมน
แล้วก็เดี๋ยวไปต้น
แล้วก็มีต้นนี้
นี้เลยค่ะ
ครับ
คือต้นนี้ลักษณะเด่นที่นิวเห็นคือ หากอันนี้เขาเอิ้นว่าหากมันบ่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ารากแมนครับแมน
อ๋อหากรากนะคะรากนั่นแหละค่ะรากเขานี่สีลายแล้วก็รู้สึกว่ารากเขาสีงามไหมคะ
ครับ ราก ครับ
มันเป็นสายพันธุ์อิหยังคะตัวนี้
ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ราชินีพันดอก
ราชินีพันดอก
ครับเขาเรียกว่าราชินีพันดอกแต่ว่า ข้อพิเศษของต้นนี้ก็คือใบขอบใบเขาจะด่าง เนาะขอบใบเขาจะด่าง
อืม ค่ะ
เป็นหยังเขาคือเอิ้นราชินีพันดอกเพราะว่ามันดอกดก
ดอกดก
ดอกดกเขาเลยเอิ้นว่าพันดอกครับส่วนรากระบบรากนี่เราเป็นการสร้างมาตั้งแต่เด็ก
เดี๋ยว
เราก็จัดรากตกแต่งเขามาแต่เด็กก็เลยได้แบบนี้แหละครับ
ค่ะ อืม
อายุน่าจะประมาณ11-12 ปีต้นนี้ ครับ12 ปี
แล้วอันนี้ขออนุญาตถามนิดนึงเด้อค่ะว่า
ครับ ครับ
ถ้าเฮาสิเอาออกจำหน่ายนี่ ขายไปจั่งซี้ค่ะ
ครับ
ราคาอยู่ประมาณจักหลักค่ะตัวเลข
ถ้าต้นนี้ใช่ไหมครับ ต้นนี้6 หลักครับ
อ๋อราคา 6 หลัก6
ครับ
หลักนี้ก็ ถ้าแบบ ผู้ใดอยากมาซื้อจั่งซี้ค่ะหรือว่าแบบใจกล้ามาซื้ออยากเอาไปประดับบ้านจั่งซี้ก็มาซื้อได้ที่สวนของพี่คูณเนาะอ่ะเดี๋ยว
ครับ มา มาเบิ่งที่สวนจะดีกว่าถ้าเป็นไม้ใหญ่ๆแม่น
แม่นเอามาเบิ่งก่อนดีกว่าแม่นค่ะเดี๋ยวเราไปต้นต่อไปก็เลยเอาที่แบบเด่นๆเด็ดๆมาเลยค่ะพี่คูณเด็ดๆเลยค่ะ
เด็ดๆแม่นบ่ครับเอาต้นแรกเลยครับ
มา ต้นแรกนะจ๊ะอ๋อต้นนี้โอ้โหตัวนี้ก็ใหญ่มากเลยค่ะจะบอกให้
เนี่ยครับ ต้นนี้ ต้นนี้จะบอกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดขอนแก่นเรา
ค่ะ
เพราะว่าไม้ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ก็คือโดยธรรมชาติเป็นสายพันธุ์ของเพชรบ้านนาเป็นลูกของเพชรบ้านนาแต่ว่าลักษณะมันสิเพี้ยนจักหน่อย
เพชรบ้านนา ค่ะ อ๋อ
ลักษณะมันสิเพี้ยนก็คือมันแตกต่างจากแม่ไปนิดนึง
ค่ะ
บัดที่นี่พี่ชายผมก็เลยเอามาตั้งชื่อใหม่เป็นเพชรแก่นคอน
เพชรแก่นคอนว้าว
แม่นครับเป็นชื่อเพชรแก่นคอน
หนุ่มแก่นคอน
เป็นความ
ค่ะแล้วสายพันธุ์ใหญ่ๆของเพิ่นนี่ชื่อว่าหยังคะเป็นสายพันธุ์แบบตระกูลต้นตระกูลเลย
ตระกูลอาราบิกเอ้ยโซโคทานัม
โซโคทานัมนะคะ
ต้นนี้จะเป็นโซโคทานัม
แล้วนิวเคยได้ยินมาว่า ชวนชมโซโคทานัมนี่เขาเจ้าสิ มีลักษณะพิเศษก็คือโชว์โคนแม่นบ่
ระบบรากแม่นครับ
ระบบรากว่าระบบรากก่อนอ๋อ
ระบบ ระบบ
หาก
หาก
ราก ระบบรากโอ้
หากเขากิ่งเขานี่มันสิ
เหม็น มันสิเป็นเหม็นๆเน่าๆ
มันสิแม่นครับแม่น
อ๋อ ระบบรากนะคะ โอเค
มันเป็นจั่งใดก่อน
กิ่งก้านเขาจะยืดยาวครับ ถ้าเป็นโซโค ระบบรากเขาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ มันสิสานๆ กันนะ
มีคนมาถูเอาเลขเที่ยวบ่นี่
มีแต่อ้ายล่ะครับ ยามมันเมามันก็มัน
มาถูเอาเลข
อ๋อ <laughs> แล้วการบำรุงรักษาล่ะคะ
การบำรุงรักษาเฮาก็ ถ้าเป็นต้นใหญ่จั่งซี้ เฮาสิบ่ได้รักษาอิหยังมาก รดน้ำสัก 2 วันครั้ง
อ๋อ
ซี้นะ
2 วันต่อหนึ่งครั้ง
ปุ๋ยก็บ่ค่อยได้ใส่ดอกครับ
ใส่ปุ๋ยหยัง ขี้งัวจั่งซี้บ่
ส่วนมากก็มีขี้งัว ขี้งัวก็ซื้อมานำไอ้นินจา
ครับผม
คันผู้ใด
ครับผม
สนใจขี้งัวก็
ขี้งัวครับ ถุงละ 25 บาทครับผมคันมาเอาเอง
กระสอบกระสอบเพื่อถุง
กระสอบครับ กระสอบ กระสอบละ 25 บาท แต่ว่าคันมาเอาเองก็ 25 บาท คันไปส่งก็ 30 บาทครับผม คันเอาไปส่งก็มีค่ารถพร้อม
ค่ะ ไผสนใจ
เหล้า ค่าเหล้าค่าหยังก็
ค่าเหล้าก็เลี้ยงต่างหาก เลี้ยงต่างหาก นี่
ดอก
เอ้า
ดอกเพิ่นนี่เป็น เอาไม่เฝ้าถามก่อน
เออ เอา
ดอกเพิ่นนี่เป็นสีหยังคะนี่
ดอกจะสีชมพู ชมพูอ่อนๆ ครับ
ชมพูอ่อนๆ
ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าแฮงสีต่างกันนิดนึง อาจสิอ่อนกว่า เข้มกว่านิดๆ หน่อยๆ
โอ้ คักเด้อวะ จักร้อยกว่านี่ต้นนี้
ต้นนี้แหละครับ ที่เฮาบอกว่ามีมูลค่า เฮาตั้งไว้ 500,000 บาท
โอ้
ครับ
หลักร้อยนี่บ่ผิดเด้ หลักร้อย
<laughs> แต่เอาแต่อันแต่กระถางนี่ก็ซื้อมา 5,000 แล้วเด้เฉพาะกระถางเด้
บ่ กระถางนี่ยินว่าปั้นเองพร้อม
ปั้นเอง แต่ว่าใบนี้เฮาซื้อมาเพราะว่ามัน
มันใหญ่โพด
มัน
มันบ่มีขนาดของเฮาที่สิปั้นเองได้
อ๋อ มันบ่มีพิมพ์มันเนาะ
เออ
โอเค
นะ เดี๋ยว
แต่ว่าสวย
เชิญชมครับ ข้างในมันมีหลายบ่ครับ
มี เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งต้นอื่นๆ